สวัสดีค่ะ แนวทางของฮานอยนะคะ รอบ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ของเมื่อวาน วันที่ สิบห้า นะคะ อันนี้คือผลของเมื่อวาน ตัว สี่สาม แล้วก็ หก อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นผลของวันที่ สิบสี่ ใช้กระดาษแผ่นเดิม ผลของวันที่ สิบห้า นะคะ เป็น เจ็ด ไม่เห็นใช่ไหม เจ็ดเก้าห้า เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวแก้ให้นะคะ เป็นเลข เจ็ดเก้าห้า นะคะ กับ สามแปด วันที่ สิบห้า นะคะ ตัวเลขที่เราให้ไปเนี่ย สองแปดเจ็ด นะคะ ในรอบนี้ที่เราบอกว่าเราตัดสินใจเลือก แปด เนี่ยไม่ได้ เราก็เลยเอา แปด เข้ามาร่วม ตัวเลขที่ออกคือ เจ็ดเก้าห้า ก็จะมีเลขที่เข้าก็คือเลข เลข เจ็ด ตัวนี้ ส่วน เก้าห้า เนี่ยเราไม่ได้จับนะคะ เพราะว่าเลข เก้า เนี่ยเราไม่ได้เป็นเลขเน้นด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ได้แค่เลขเด่นที่เข้า ส่วนหลักร้อยเป็นเลข เจ็ด ก็ยังจะมีหลักร้อยที่ติดเข้ามาอย่างตัวนี้นะคะ ที่เราบอกว่าหลักร้อยจะมีประมาณงวดละ สามถึงสี่ ครั้ง สี่ตัวก็คือ สอง เจ็ด แปด รอบนี้มีแค่ สาม ตัว หลักร้อยเป็นเลข เจ็ด นะคะ หลักร้อยนี่ยังเข้าอยู่เนาะ แต่เอาหลักสิบกับหลักหน่วยไม่ได้สักทีเลยนะ เสียดายจังนะคะ รอบนี้ไม่เจอ เก้า กับ ห้า ส่วน สอง ตัวออก สามแปด สาม เนี่ยมาติดงวดที่ สี่ นะคะ เมื่อวานที่คำนวณได้ สามแปด มี แต่ว่าเราเลี่ยงที่จะไม่จับ สามแปด เพราะว่ามองว่า สามแปด รอบนี้มันมา สี่ รอบแล้วก็เลยไม่จับ ก็เลยข้ามนะคะ ทำให้เสียดายหลุดหลุดไปเลยรอบตัว สามแปด ก็เลยไปเน้นเนี่ย เจ็ดแปด ห้าแปด แปดหก แทนนะคะ หวังว่าวันนี้ฮานอยรอบนี้จะไม่มี สาม ติดล่างมาอีกนะคะ เพราะว่ามันมา มาถี่มาก เหมือนเลขหกเลยนะคะ บทที่จะมาก็คือจะมาติดต่อกัน เพราะฉะนั้นไอ้ฮานอยรอบเนี้ยเราว่ายาก เพราะว่าเหมือนมันค่อนข้างที่จะกำหนดตัวเลขได้เองอะ่ะ มันตามหลักสถิติอะตัวเลขมันไม่น่าจะมาได้ติดต่อกันได้มากขนาดนั้นนะคะ มันต้องเป็นการกระจายตัวเลขจากการคำนวณนะคะ แล้วก็ความน่าจะเป็นด้วยอ่ะกลับมา อันนี้ก็ยังเป็นยึดหลักการคำนวณตัวเลขอยู่ ตัวเลขเด่นบนนะคะ จะเป็น สอง กับ สี่ ที่เจอนะคะ พอจับชุด สอง ตัวเนี่ย มันก็จะได้ตามนี้ ก็ยังเป็นสิบชุดเหมือนเดิมนะคะ พยายามจะตัดลดแล้ว แต่ว่ามันเสียดายทุกตัวเลยนะคะ เพราะชอบตัดแล้วแม่นอะ ตัดตัวที่เข้าออก ตัวล่างนะคะ จะมีเลขศูนย์กับเลขห้า ไม่ค่อยได้จับศูนย์กับห้าให้เลย ตั้งแต่ออกรางวัลมารู้สึกฮานอยรอบรอบ สิบแปดนาฬิกายังไม่ ไม่ค่อยมีศูนย์นะคะ ศูนย์ไม่ค่อยมาล่าง ส่วนใหญ่จะเป็นหกบ้าง อะอย่างเห็นชัดๆเลย สี่วันที่ผ่านมาก็คือจะเป็นเลข เลขสามติดเลยนะคะ สามสี่ วันนี้เป็นเลขสามหมด มาดูเลขเน้น สองสี่ จับเลยนะคะ จะเห็นว่ามี สองสี่ ตรงตัวอันนี้ สี่ มาได้ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ สองสี่ สามสี่ ห้าสอง โพยหาย สองหก นะคะ จะมีเน้นคือ สองสี่ ห้าสอง สองหก แล้วก็ สามสี่ ตัวอื่นๆก็มีโอกาสนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้ด้วย ในส่วนของหลักร้อยจะมีเจอเลขสอง เลขสาม เลขหก ในรอบนี้ก็เจอสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ สอง สาม หก ก็ลองดูว่าหลักร้อยรอบนี้จะเข้าอีกไหม นะคะ พอเวลาจับแล้วเนี่ย มันได้ สอง สี่ สาม สี่ จับแล้วมันเป็น สอง สาม สี่ นะคะ อย่า อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าหลักร้อยเนี่ยมันมาได้ทั้งสองเนี่ยมาได้ทุกหลัก เวลาวางตำแหน่งแล้วเนี่ยไปน่าจะอยู่ที่หลักร้อยมากกว่า นะคะ ก็ ก็วางไว้ที่หลักร้อย ตัวต่อมาก็จะเป็นนี่เลย หก สอง สี่ หลัก สอง สี่ เนี่ยคือตรงตำแหน่งตามเลยนะคะ แล้วก็ สาม สอง หก ก็จะเป็นชุด สาม ตัวที่จับเน้นมา ส่วนชุดล่างจาก ศูนย์ ห้า ก็จะมีชุด ศูนย์ ห้า ที่ตรงตำแหน่งนะคะ มี ศูนย์ สอง อีกชุดหนึ่ง แล้วก็มี ห้า หก นะคะ ที่เป็นตัวเน้น อีกชุดหนึ่งเป็น ห้า สอง จริงๆเขาเน้น ห้า สี่ เพิ่มอีกชุดหนึ่งนะคะ ห้า สี่ ก็ใช้ได้สวยด้วย อ่า ก็จะเป็นแนวทางของวันที่ สิบหก นะคะ วันนี้สลากรัฐบาลออกด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูรอบฮานอยรอบนี้ก็อย่าลืม จัดสรรความสมดุลของกำลังทรัพย์ด้วยนะคะ มันเยอะช่วงนี้เริ่มเริ่มเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้วสำหรับการออกรางวัลนะคะ หลายๆประเทศทุก ทุกรัฐบาลทุก ทุกที่นะคะ ก็คือออกรางวัลเกือบครบหมดแล้วนะคะ หวยลาวก็ออกปกติแล้วนะคะ รัฐบาลไทยก็ออกงวดนี้งวดแรกแล้ว หลังจากที่หยุดมาเกือบสองเดือน สำหรับคลิปนี้สรุปจบแล้ว สวัสดีค่ะ